ครับผม คอมเมนต์ บางคอมเมนต์ก็ว่าคุณรู้สึกยังไงที่เขาไปทำอย่างหุ้นอย่างนี้ คือผมตอบเลยว่า มันบ่เป็นเรื่องของผม อันนั้นมันเป็นเรื่องเรื่องของคนที่ซื้อไปครับผม เพราะว่าแล้วแต่เขาสิเอาไปเฮ็ดหยัง เพราะว่าจุดประสงค์ของผมคืออยากเอาไปสะสมอยู่แล้ว อ่า อยากเอาไปสะสม อยากให้เอาไปไว้ป้องกันตัว อ่า คืออันนั้นมันเรื่องของเขาครับผม เออ แล้วแต่ผู้ใดสิคิดจั่งใด อ่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันขึ้นอยู่กับใจคนครับผม อ่า บ่แม่นขึ้นอยู่กับคนเฮ็ด อ่า ถามว่าคนเฮ็ดภูมิใจบ่ ผมภูมิใจครับผม นี่ ที่ผมเฮ็ดออกมา อ่า ผมบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใด อ่า ที่ผมเฮ็ดออกมาคือผมอยากให้เอาไปสะสม งานทุกเล่มผมเฮ็ดด้วยใจ อ่า ผู้ใดสิเอาไปด้วยอิหยังก็เรื่องของเขา เออ อย่าไปยุ่ง เออ ขนาดผมเป็นคนขายผมก็ยังบ่รู้เลยว่าแต่ละคนเขาสิเอาไปเฮ็ดอิหยัง เออ เนาะ เราอย่าไปยุ่ง เออ อีหลีนี่ เรื่องของเขา แต่สิ่งที่ขายออกไปคือเรื่องของผม อยากขาย อ่า